สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมวันที่ยี่สิบสี่วันเป็นวันอาทิตย์นะครับผม เดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับวันนี้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ เป็น แนวทางของรัฐบาลไทยชุดตัด ชุดตัดนะครับแยกบนแยกล่างนะครับ ก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่นะครับผมกลับมาเบิ่ง สรุปงวดที่ผ่านมานะครับชุดตัดงวดที่ผ่านมานะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ เลข ที่ออกนะครับ เลขที่ออก สามตัวบนนะครับผมก็ หก สองหก ข้างล่างก็เจ็ดแปดนะครับ ข้างล่างเจ็ดแปดนะครับผมซึ่งงวดที่ ผ่านมาเลขก็ลดไปนะครับจับคู่ให้ลดไปนะครับผม แต่ว่าตัว ตัวรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งหกกับเก้าบนนะครับเข้าที่หกนะครับเข้าที่หกนะครับผมแต่ว่าเอ็ดเน้นที่เก้านะครับ ก็เข่าไปนะครับเข่านะครับผมส่วนจับคู่นะครับจับคู่ให้สามหก นะครับเลขออกสองหกนะครับผมก็ เจียดไปแต้มเดียวนะครับผม ส่วนส่วนล่างนะครับผมล่างก็ ให้วิ่งแปดกับหนึ่งนะครับให้วิ่งแปดกับหนึ่ง ก็ เข้าที่แปดนะครับเลขออกเจ็ดแปดนะครับเลขออกเจ็ดแปด ก็ลดไปนะครับ จะใช้เน้นที่แปดสองนะครับผม ลดไปนะครับผมก็ ต้องขอโทษขออภัยซี่หลายนะครับส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยให้สามกับหานะครับ แต่ว่าเข่าที่หกนะครับเลขเป็นหลัก หกนะครับเป็นหลักหกนะครับผมก็ ตัวเน้นของแอดลดไปนะครับผมแต่ว่าตัวรองเข่านะครับหกนะครับหลักร้อยกับเข่านะครับผม ส่วนสามตัวก็หลุดนะครับ เลขติดบนนะครับเลขติดบนมาชัวร์นะครับมาชัวร์ สี่ห้าหกนะครับก็เข้าที่หกนะครับเข้าที่หกนะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ งวดที่ยี่สิบสามนะครับผมเลขติดหกนะครับก็เข้านะครับ แต่ว่า เลขจับคู่ให้นะครับงวด วันที่สิบหกนี่หลุดนะครับผมต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับผม เอาก็มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อนะครับมาตามกันต่อของงวด ที่จะถึงนี้นะครับวันที่หนึ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไป ตามไปเลยครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกเจ็ดนี้นะครับ เลขติดบนนะครับผมเลขติดบนนะครับเลขติดบนเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะครับงวดนี้งวดที่ยี่สิบสี่นะครับ งวดที่ยี่สิบสี่พี่น้องอ้าวเจ็ดหกห้านะครับเจ็ดหกห้ามีสามไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวยแน่นอนนะครับมาแน่นอนเจ็ดหกห้านะครับ ส่วนครบบนนะครับครบบนงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วแอดให้ไปชุดในในชุดสรุปนะครับครบบนครบล่างนะครับกับเขาครบล่างนะครับผม ชุดสรุปนะครับชุดโค้งสุดท้ายนะครับตัวงวดนี้ให้ไปก่อนเลยครับ ห้าหกสี่เก้าเจ็ดศูนย์นะครับครบบนนะครับห้าหกสี่เก้าเจ็ดศูนย์นะครับผม ส่วน ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มีหนึ่ง สองนี่ชุดเต็มนะครับหลักร้อยชุดเต็มก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเน้นที่สี่นะครับเน้นที่สี่นะครับผม อ่าหลักสิบนะครับ หลักสิบ สี่หกเก้านะครับหลักสิบบนนะครับสี่หกเก้านะครับผม แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับผมส่วนตัววิ่งนะครับวิ่งรูดวิ่งรูดมาชัวร์เก้ากับหกนะครับ เก้ากับหกนะครับพี่น้อง ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็มีหกเก้า หกศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็ ห้าศูนย์นะครับนี่เลขจับคู่นะครับผมส่วนบนนะครับเน้นที่ หกเก้ากับหกศูนย์นะครับส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวก็มีสี่ หกเก้า สี่หกศูนย์ สี่หกเก้า สี่หกศูนย์ หกหนึ่งหกเอ้ยขออภัยครับหนึ่งหกเก้าแล้วหนึ่งหกศูนย์นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับเน้นที่สามตัวนะครับ เน้นที่สี่หกเก้าแล้วก็สี่หกศูนย์นะครับ ส่วน ส่วนครบล่างนะครับครบล่าง ครบล่างมาครบล่างนะครับ ก็มีสอง สาม เจ็ด แปด เก้านะครับสอง สาม เจ็ด แปด เก้านะครับงวดที่แล้วเข้าเจ็ด แปดนะครับ ครบล่างนะครับผม ส่วนวิ่งนะครับวิ่งสองกับเจ็ดนะครับเน้นที่สองนะครับเน้นที่สองนะครับ จับคู่นะครับสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแล้วก็สาม เจ็ดนะครับผมนี่คือเลขงวดประจำวันที่ อ่า วันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกเจ็ดนี้นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้อง สำหรับชุดตัดนะครับชุดตัดนี่ยังเป็นชุดถือว่าเป็นชุดเต็มอยู่นะครับผมยังไม่ทันโค้งสุดท้ายนะครับโค้งท้ายกับสีเหลืองหน่อยกันนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็ให้เป็น ชุดเต็มไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่นะครับผมเอาไปนำไปลงทุน จับจองลอตเตอรี่เลยนะครับผม เอาละครับสำหรับ งวดนี้นะครับผมก็ มีแนวทางเอาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่ขอไม่รู้นะครับพี่น้อง ก็ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคให้หมานร่ำรวยทุกคนนะครับ โชคดีมีสตังค์ใส่สุขทุกคนครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะค่อยพ้อกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าก็จะเป็น อ่าชุด โค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่าน่าจะ เกือบเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าก็มีตัวเน้นอย่างเรียบร้อยนะครับผมนำไปลงทุนลอตเตอรี่ได้ครับผมอ่าสำหรับ งวดนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ